สวัสดีค่ะ BMW by tete กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่นี่เลยค่ะกับ Motor Expo 2022 นั่นเองนะคะ และตอนนี้นะคะเรากำลังจะมาทำความรู้จักกับรถรุ่นที่นิยมมากที่สุด เป็นที่สนใจมากที่สุดในตอนนี้นั่นเองค่ะ กับนี่เลยค่ะ BMW i7 นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับ BMW i7 คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% รุ่นล่าสุดของ BMW เลยก็ว่าได้ค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ คันนี้นี่เลยค่ะ ดูจากตัวรถก่อนเลยนะคะว่ามีความโดดเด่น และก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะยังช่วยคุณเนี่ยบ่งบอกถึงตัวตนของคุณได้อย่างชัดเจนมากๆเลยล่ะค่ะ เริ่มกันด้วยจุดแรกเลยนะคะ ที่เราเห็นชัดเจนมากๆเลยนะคะ ก็คือเจ้ากระจังหน้าของรถนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นกระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะยังมีเส้นไฟค่ะที่ล้อมรอบแบบนี้นะคะ เราเรียกว่า Kidney Iconic Glow นั่นเองนะคะ ก็คือจะมีไฟรอบที่ตัว Kidney Grille ตรงกระจังหน้าตรงนี้นั่นเองค่ะ มากันที่อีกหนึ่งจุดเด่นของรถ BMW คันนี้นะคะ นั่นก็คือตัวไฟหน้านั่นเองค่ะ ไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ จะมีการแบ่งไฟเป็น 2 ชุดค่ะ จะเห็นได้จากแถบด้านบนแล้วก็แถบด้านล่างนั่นเองนะคะ เราเรียกว่าเป็นไฟหน้าแบบ Split Headlamp นั่นเองนะคะ โดยไฟเส้นด้านบนนะคะ ที่เราเห็นระยิบระยับตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะมีการทำแล้วก็ผลิตขึ้นมาจากคริสตัลของ Swarovski นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของไฟ daytime แล้วก็ไฟเลี้ยวนั่นเองค่ะ ส่วนอีกหนึ่งชุดที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นไฟหน้าเป็นไฟส่องสว่างนั่นเองค่ะ และที่สำคัญก็ยังคงเทคโนโลยีของ BMW นะคะ ก็คือจะเป็นไฟหน้าที่เป็น Adaptive LED ค่ะ สามารถปรับสูงต่ำได้อัตโนมัติเลยนะคะ และก็ยังเลี้ยวตามพวงมาลัยได้อีกด้วยค่ะ มาดูกันที่ด้านข้างของตัวรถกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้นะคะนี่เลยค่ะ ประตูมือจับแบบเดิมๆหายไปแล้วนะคะ เพราะว่าเรียบสนิทมากับตัวรถนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีประตูค่ะ เรียบเข้ากับตัวรถเลย แล้วเราก็ใช้มือสอดแบบนี้นะคะ เปิดได้เลยนี่เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะคะที่ BMW เนี่ยได้พัฒนาขึ้น นอกจากจะช่วยให้ตัวรถเนี่ยมีความสปอร์ตแล้วนะคะ ยังดูสวยดูเรียบขึ้นอีกด้วยค่ะ นอกจากจะบ่งบอกความเป็นตัวตนของเจ้าของรถได้อย่างชัดเจนแล้วนะคะ BMW i7 คันนี้นะคะ ยังได้มีการเพิ่มลายกราฟิกค่ะ ตรงขอบประตูนะคะ ด้านผู้โดยสารนั่นเองนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารเนี่ยก็จะมีลายกราฟิกแบบนี้เลยล่ะค่ะ ที่เราเห็นชัดเจนมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยเพิ่มความ Privacy ให้กับเจ้าของรถนั่นเองค่ะ เวลาที่เรานั่งภายในรถเนี่ยคนที่มองจากด้านนอกก็จะไม่สามารถที่จะมองเห็นคนที่นั่งด้านในได้นั่นเองค่ะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีความรู้สึก private มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาดูกันที่ห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับ BMW i7 คันนี้นะคะ ได้เบาะกว้างแบบนี้เลยนั่งสบายมากๆเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ รถ BMW i7 คันนี้นะคะ ยกเลิกการใช้ตัว Touch Command ที่เมื่อก่อนเราจะเห็นเป็นเหมือนแท็บเล็ตในการควบคุมในการ control ตัวรถ ควบคุมหน้าจอนะคะ เราจะเปลี่ยนย้ายมาที่ตรงนี้เลยค่ะ ที่ฝั่งมือจับประตูนั่นเองนะคะ ซึ่งมีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ของห้องโดยสารด้านหลังนั่นเองนะคะ เราสามารถที่จะปรับได้เลยค่ะ เราจะตั้งค่าปรับเบาะยืดเบาะนะคะ รวมไปถึงเราสามารถที่จะตั้งค่าตัวรถ เปิดปิดม่าน สั่งการตัวรถผ่านตัวเจ้า Touch Command ตรงนี้ได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ กับคันนี้นะคะ นั่นก็คือเจ้า Theater Screen นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่าค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เราเข้าไปที่โหมดนะคะ จะมีโหมดหนึ่งเราเรียกว่าเป็นโหมด Theater นั่นเองนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ และเมื่อไหร่ที่เราเปิดโหมด Theater นะคะ เราก็จะมีหน้าจอลงมาแบบนี้เลยนะคะ หน้าจอใหญ่มากๆเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าความละเอียดเนี่ยถึง 8K เลยนะคะ ซึ่งให้ความละเอียดมากกว่าหน้าจอทีวีที่บ้านเราซะอีกด้วยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ตัวหน้าจอเองก็สามารถที่จะ split แบ่งระหว่างคนใช้งานด้านหลังเนี่ยแบ่งได้เป็น 2 ฝั่งเลยละค่ะ สามารถที่จะใช้งานได้เลย และก็ยังรองรับในส่วนของตัว Amazon TV นั่นเองนะคะ รองรับการเชื่อมต่อ Netflix YouTube นะคะ รวมไปถึง Prime TV นั่นเองค่ะทำให้รถคันนี้นะคะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายแล้วก็เหมือนเราได้นอนอยู่ใน ห้องนอนดูโรงหนังดูภาพยนตร์เลยก็ว่าได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ตำแหน่งคนขับของเจ้า BMW i7 กันแล้วนะคะ สังเกตดูได้ว่าตรงนี้นะคะจะมีอีกหนึ่งจุดที่เด่นมากๆเลยค่ะ มองเห็นชัดเจนมากๆเลยก็คือตัวพวงมาลัยนั่นเองนะคะ ซึ่งพวงมาลัยจะไม่โค้งเหมือนพวงมาลัยปกติแล้วนะคะ อันนี้ก็ช่วยเพิ่มความโดดเด่นสะดุดตานะคะ และที่สำคัญเลยเนี่ยตัวนี้ไม่เป็นปัญหากับการขับขี่ด้วยนะคะ และที่เห็นชัดมากๆตรงนี้นะคะ คือไฟที่อยู่รอบตัวเราตรงนี้ค่ะ เราเรียกว่าเป็นตัว Interactive Bar นั่นเองนะคะ ซึ่งไฟตรงนี้นะคะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามโหมดการขับขี่เลยล่ะค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ อันนี้สามารถที่จะปรับได้เลยนะคะ เราเพียงแค่เรานะคะ กดปรับไปที่โหมดการขับขี่นะคะ เราสามารถเลือกได้ ตัวไฟก็จะปรับเปลี่ยนตามโหมดการขับขี่ด้วยค่ะและนอกจากนี้นะคะ พอไฟปรับแล้วเนี่ยไม่พอนะคะ ตัวเบาะก็ยังปรับให้อีกด้วยนะคะ และยังมีอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับ BMW i7 คันนี้นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าเทคโนโลยีขี้อายนั่นเองค่ะ กับเจ้าชายเทคนั่นเองนะคะ สังเกตไหมคะว่าตอนนี้ภายในตัวรถมีอะไรที่หายไป แน่นอนค่ะว่าสิ่งที่หายไปนั่นก็คือช่องแอร์นั่นเองนะคะ ตัวรถคันนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะมองเห็นช่องแอร์ได้ แต่ว่าแอร์ยังเย็นปกติเลยนะคะ อุณหภูมิทำงานปกติเลยละค่ะ แต่ทาง BMW เนี่ยมีการซ่อนแอร์ไว้ในช่องเล็กๆ แบบนี้แหละค่ะ เราเนี่ยไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ แต่ว่าแอร์ทำงานปกติก็คือยังปรับอุณหภูมิ แล้วก็ทำความเย็นปกติเลยนะคะ และอีกหนึ่งจุดนะคะสำหรับเทคโนโลยี CHITech นั่นก็คือตัวรถ BMW เนี่ยมีการซ่อนนะคะ ตัวลำโพงอะค่ะฝังไว้กับตัวรถนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่ขี้อายมากๆเลยนะคะ หลบซ่อนตลอดเลยนะคะ และอีกหนึ่งจุดเด่นค่ะสำหรับรถ BMW i7 คันนี้นะคะ ตัวช่องเก็บสัมภาระด้านหน้านั่นเองค่ะ ไม่มีที่เปิดแล้วเปิดยังไงดี นี่เลยค่ะ BM ได้มีการเพิ่มปุ่มนะคะ เปิดแบบนี้เลย ก็เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นหรูหราเหมาะกับรถคันนี้มากๆเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการปรับเกียร์แบบใหม่นะคะ โดยคันเกียร์หายไปค่ะ แล้วก็เพิ่มมาเป็นแบบปุ่มแบบนี้นะคะทำให้รถดูมีความทันสมัย และที่สำคัญก็ยังช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถมากอีกด้วยค่ะ ดูรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยค่ะ ไปเจอกันที่ BMW Amornprestige สาขารัชดาค่ะ ไปกันเลย และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่นี่เลยค่ะ BMW Amornprestige สาขารัชดานั่นเองนะคะ และเราก็พร้อมแล้วค่ะที่จะไปทดลองขับรถ BMW i7 คันนี้นั่นเองค่ะ ส่วนใครนะคะที่สนใจอยากจะทดลองขับรถ BMW คันนี้แล้วก็ง่ายมากๆเลยค่ะ โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปทดลองขับคันนี้กันเลยค่ะ ไปค่ะ สำหรับ BMW i7 คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าให้แรงม้าสูงถึง 544 แรงม้าเลยล่ะค่ะ คันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถที่แบบนั่งสบายแล้วก็ขับสบายมากๆเลย ตอนแรกเนี่ยเต้เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนาะเราก็คิดว่ารถมันจะคันใหญ่ เรากลัวว่ามันจะแบบขับลำบาก แต่ว่าไม่ได้ขับลำบากอย่างที่คิดค่ะ วงเลี้ยวก็แคบกะระยะก็ง่ายนะคะ ส่วนใครที่อยากจะเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีอัตราเร่ง 0 ถึง 100 นะคะ เพียงแค่ 4.7 วินาทีเท่านั้นเองค่ะ และที่น่าสนใจไปยิ่งกว่านั้นนะคะ คันนี้นะคะมีอีกหนึ่งโหมดที่น่าสนใจมากๆ เรียกว่าเป็น Sport Boost นั่นเองค่ะ เราจะมีแป้นให้เราคลิกนะคะ ตรงที่พวงมาลัยค่ะ เราสามารถที่จะเปิดโหมด Sport Boost ได้เลยนะคะ ซึ่งก็จะทำให้รถคันนี้เนี่ย boost แรงม้าสูงสุดเอามาใช้กับรถนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปลองกันค่ะ พอกดปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเปลี่ยนเข้าสู่โหมดอวกาศเลยค่ะ ข้างหน้าจอเนี่ยตรง Head Up Display มันจะโชว์เป็นเหมือนรูปเหมือนปีกเครื่องบินเลย มันดูดึงดูดมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาทดลองขับนะคะ ต้องลองขับกันค่ะ ถึงจะได้รู้ว่า feeling ของการที่เวลาเรากดโหมด Sport Boost เนี่ยมันเป็นยังไง สำหรับ BMW i7 คันนี้นะคะ ชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลถึง 625 กิโลเมตรเลยล่ะค่ะ และนอกจากนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่มี wall box ชาร์จอยู่ที่บ้านนะคะ ก็สามารถที่จะชาร์จได้เลยนะคะ โดยถ้าเป็น wall box นะคะที่เป็น Type แบบนี้นะคะ สามารถชาร์จได้เนี่ยใช้ระยะเวลา 10 ชั่วโมงค่ะ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะคะ แล้วสำหรับใครนะคะที่ชาร์จตาม station นะคะที่เป็นที่ชาร์จแบบ fast charge หรือที่เราเรียกกันว่า DC นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดชาร์จผ่าน DC แบบนี้นะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ 10 นาที สามารถวิ่งได้ไกลถึง 170 กิโลเมตรเลยล่ะค่ะ หรือว่าถ้าหากว่าเราชาร์จนะคะจาก 10%ไปจนถึง 80%เนี่ยสามารถใช้เวลาเพียงแค่ 34 นาทีเท่านั้นเองค่ะ และสำหรับ BMW i7 คันนี้นะคะ มาพร้อมด้วยราคา 7,599,000 บาทนั่นเองค่ะ และยังมีอีก 2 รุ่นนะคะที่เป็นรถไฟฟ้า 100%นะคะ นั่นก็คือ M Sport นั่นเองค่ะสำหรับ M Sport นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 7,849,000 บาทค่ะ และอีกหนึ่งรุ่นนะคะเป็น Grand Lusso ค่ะ ซึ่งจะเป็นสีแบบ two tone นะคะ โดยลูกค้าสามารถที่จะเลือกสีเองได้เลยละค่ะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 8 ล้านกับอีก 599,000 บาทนั่นเองค่ะ และพิเศษมาก ๆ เลยนะคะ อีกหนึ่งรุ่นค่ะที่เป็นรุ่นประกอบในบ้านเรานะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นรุ่น Plug-in Hybrid นั่นเองค่ะ ราคาอยู่ที่ 6,899,000 บาทนั่นเองนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะเป็นเจ้าของรถ BMW i7 คันนี้นะคะ รวมถึงอยากจะทดลองขับ แล้วก็ติดต่อเต้ได้เลยค่ะ ที่เบอร์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ จองก่อนมีสิทธิ์รับรถก่อนนะคะ อยากได้แคมเปญดีและโปรโมชั่นโดนใจต้องที่ BMW by tete เท่านั้นค่ะ วันนี้หมดเวลาของเต้แล้วค่ะ เจอกันได้ใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย